เด้ามาเลย
จิมมี่
ครับ
แล้วไม่อยาก
ไม่เด้า8 ปีแน่นอน เด้า
ขอพิเศษหน่อย
ครับ
เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อ King Drag Special Thailand
เพราะว่าเราเอาผม น้อยครับ ไปต่อไปต่อ
ไม่เดินแล้ว
โอ้
ยกยกยก
เข้าครับไหลเข้า
339 ครับ
รุ่นนี้ไม่มี battle ครับ
Pro Modify Open Unlimited และ
R&C ครับ R&C อู่ช่างฤทธิ์ครับ
ใช่มีมึงคน